เริ่มแรกเลยนะครับ ในท่านอนหงายนะครับ การเลือกหมอนที่ถูกต้องสำหรับท่านอนหงายเนี่ยก็คือไม่ควรเลือกที่หมอนสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าในท่านอนหงายเนี่ยถ้าเลือกหมอนสูงคอจะก้มมากเกินไปนะครับ ควรเลือกหมอนที่ เตี้ยหรือว่าระดับปานกลางเท่านั้นนะครับ การนอนหงายโดยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้หมอนเพียงแค่หนึ่งใบนะครับ ซึ่งลองควรจะลองให้ถึงฐานของส่วนโค้งของคอนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาไหล่เกยขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็จะ คนทั่วไปจะนอนหมอนแค่ศีรษะทับลงบนหมอนนะครับ อย่างมากก็ ถึงคอเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าให้ถูกต้องเนี่ยควรจะเลื่อนให้ ไหล่ทับลงทับหมอนเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้หมอนเนี่ยรองรับตรงส่วนโค้งของคอได้ครบนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกหมอนที่หนาจนเกินไปคอก็จะก้ม นะครับ ก็จะทำให้ปวดคอได้นะครับ พอหนุนศีรษะแล้วเนี่ยอีกอย่างก็คือตรงช่วงเอว เพราะปกติแล้วเนี่ย ช่วงเอวเราจะลอยจากเตียงนะครับ ถ้าเกิดเตียงเราแข็งหน่อยเนี่ยจะสามารถเอามือสอดเข้าไปได้เลยนะครับงั้นก็เลยควรจะมี หมอน ข้างหรือว่าหมอนใบยาวก็ได้นะครับ หนุนใต้ขา วิธีการหนุนใต้ขาก็คือ หนุนช่วงใต้เข่าหรือต้นขาขึ้นมานะครับ ไม่ควรจะหนุนตรงปลายเท้า เพราะจะทำให้เข่าเนี่ยแอ่นแล้วก็ปวดเข่าได้นะครับ ก็คือ หนุนใต้ขา แล้วก็ ถ้าในผู้ใหญ่ในผู้สูงอายุนะฮะหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการไหลเวียนโลหิต อย่างเช่น ผู้ป่วยที่ตัดเต้านม หรือว่ามีอาการมือบวมเท้าบวมบ่อยๆเนี่ยนะฮะก็ควรจะใช้หมอนใบเล็กนะครับ ในการหนุนแขนสองข้างนะครับ ถ้าเกิดให้ดีก็ควรจะ หนุนเพื่อให้ แขนเนี่ยยกลอยขึ้นนะครับ ก็ หลักๆแล้วสำหรับการนอนหงายการหนุนที่ถูกต้องก็เป็นประมาณนี้ครับ